ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์น้อยนะครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมเนาะ หลังจากที่
หนูไปฉีดวัคซีนมา
เลขออกมาแล้วเนาะก็มาเป็นจำนวนหลายวันทีนี้อาจารย์น้อยนี่ก็ได้แนวทางตัวเลขมาแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้คนอยาก
อืมครับก็คือว่า
พอดีเจ้าของนาเขาจะ
อุ้มน้อง
เซ่นไหว้ตาภูมิฟ้าผ่าเขาจะเอารถลงเกี่ยวข้าววันนี้
ครับ โอ้
เขาก็เลยโทรให้อาจารย์ไปทำพิธีเซ่นไหว้ให้
ลืมแม่แล้วเหรอ
อ๋อก็คือว่าก่อนที่จะลงไปเกี่ยวเนี่ยต้องไปทำพิธีเซ่นไหว้ก่อน
ยังเหรอ อุ้ม
ปกติถ้าเป็นที่อื่นเจ้าอื่นเขาก็จะอาจจะเซ่นไหว้กันแบบง่ายๆ
ครับผม
แต่เจ้าของนานี่แกนับถือ ตาภูมิฟ้าผ่ามากแกว่าศักดิ์สิทธิ์แกเลย
ครับ
จัดเครื่องเซ่นชุดใหญ่
อืมครับ
ทีนี้แกก็เลยว่า ไหนๆก็จัดเครื่องเซ่นชุดใหญ่แล้วอยากให้อาจารย์มาเซ่นไหว้ให้
ครับ
เพราะว่าหลังๆแกไปปฏิบัติธรรมไปนู่นไปนี่แกไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ได้เจอหน้าอาจารย์กัน
อืม
นานเดือนสองเดือนละ
ครับผม
แกก็เลย
อืม
ไปนั่นแหละ
ครับ
ไปก็พอดีไหนๆก็เซ่นไหว้แล้วก็เลยทำพิธีขอให้พร้อมเลย
ครับ อืมก็คือว่าของตาฟ้าผ่านี่ขอมาแล้วสดๆร้อนๆนะครับก็คือว่า
สดๆร้อนๆเมื่อตอนเที่ยงเนี่ย
ครับครับทีนี้หลังจาก ก่อนหน้านั้นเนี่ย อาจารย์ก็มีไปขอที่อื่นมาด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ไปธุระที่หลักกิโลไปเรียกขวัญให้คุณยาย
อืม ครับผม
คุณยายที่อาจารย์ไปทำพิธีไล่ปอบให้เขารอบที่แล้วแหละ
อ๋อครับ
แต่ ถามว่าแกหายไหมแกหายแล้ว แต่หายแล้วแต่แกชอบ
ปลูกหอม
คนแก่เนาะคนขยัน
โอ้ครับ
พอหายพอทำพิธีให้ตอนเย็นปุ๊บตื่นเช้าหายแบกจอบ
หาย ครับผม
ไปขุดแปลงผักปลูกหอมปลูกอะไร ถามว่าเหนื่อยไหมแกก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าลูกหลานเขาอยากให้แกพัก
อ๋อครับ
เขาอยากให้แกพักแกเขาก็เลยเมตกับเขาก็เลยแมทกับอาจารย์ว่าอาจารย์ มาอันนี้ให้หน่อย มาแล้วก็ให้มาบอกว่า ยาย ของมันยังวนเวียนอยู่ยายอย่าไปทำงานอย่าออกไปทำงานเด้อให้อยู่แต่ในบ้านพักผ่อนอยู่แต่ในเขต
ครับ
บ้านนานๆออกไปที ลูกหลานเขาว่าอาจารย์เลยบอกโอ้ยโกหกคุณยายแกยังไงเนาะ
อ๋อ
ก็บอกแกตรงๆหน่อยยาย หาเพิ่งหายเนี่ยมีกำลังมีอะไรหายขึ้นมาเนี่ย ทำปุ๊บหายปั๊บมันก็ดีอยู่แต่ว่าร่างกายเราอายุมากแล้วทำมากมันก็เหนื่อยนะพักผ่อนบ้าง
ครับผม
บอกแกตรงๆเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์ไหนๆก็มาแล้ว เรียกขวัญให้แกหน่อยเพราะรอบที่แล้วเรียกขวัญให้แก ด้วยอาจารย์ว่าทำพิธีแล้วเหนื่อยอาจารย์ก็เลยเรียกแบบย่อให้ แต่ว่าเขาก็เลยว่าไหนๆก็มาแล้วทำพิธีเรียกสูตรเต็มให้หน่อยอยากได้แบบชุดเต็มน่ะอาจารย์เลยทำพิธีเรียกขวัญเรียกอะไรให้
อ๋อ ครับ
เสร็จสับ เอามาเรียกที่หลักกิโลแหละเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมัน แกบอกว่า กลัวว่าชาวบ้านเขาจะว่าไหนว่าหายแล้วได้เอาหมอมาทำอะไรอีกเขากลัวเขาว่านินทาแกอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ๋อครับ อ๋อครับ
แกก็เลยว่ามาทำตรงหลักกิโลนี่แหละเพราะว่าหมู่บ้านมันอยู่ติดกันกับหลักกิโลเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าบ้าน บึงขวางใช่ไหม
หนองขวาง
บ้านหนองขวาง จะอยู่ติดกันกับหลักกิโลนั่นแหละก็เลยเอามาทำพิธีที่หลักกิโลก็ได้ง่ายๆ
ครับ
มาทำพิธีให้แกอะไรเสร็จเรียบร้อยครับพอดีพวกพี่ๆ YouTube ท่านอื่นๆเขาก็มา
ครับ
จันมาแล้วก็ คุยกับตาแกเลยไหม
อืมครับ
ว่าบนยกศาลให้แกไว้
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่ตาเซตาจันนะ
ครับ
เป็นตาเจ้าที่
ตาเจ้าที่
เป็นตาเจ้าที่เดิม
อ๋อ
ตาเจ้าที่นี้อยู่ตรงนี้แต่เดิมมาเลยก่อนที่จะย้ายหลักกิโลมาอยู่เนี่ยจะมีศาลเจ้าที่หลังนี้อยู่ก่อนแล้ว
อ๋อครับผม
ก็เลยบนไว้ แกให้32แกเขียน32แล้วแกวงกลมไว้ให้พร้อม
32
ใช่
อืมครับ
งวดที่แล้วก็เลยขอแกงวดนี้ ถามทำน้ำมนต์แต่ถ้าพออาจารย์ทำน้ำมนต์ก็ขึ้น32 32 32วนอยู่32ตัวเดิมนั่นแหละ
อ๋อไอ้หมายถึงงวดที่ผ่านมา
งวดนี้เนี่ย
อ๋องวดนี้
มันขึ้น 32อาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นแต่32หรือว่า
อืม
แกทวงสัญญางวดที่แล้วหรือเปล่าเพราะเราถูกเรายังไม่ได้สร้างให้แก
อ๋อครับผม
อาจารย์ก็เลยลองเข้าประทับทรงปรากฏว่าแกมาอารมณ์แบบโมโหรุนแรงมากมาถึงก็เคลี้ยงโทรศัพท์อาจารย์เคลี้ยงปัดขันน้ำมนต์
ครับ อืม
คว่ำโยนโทรศัพท์อาจารย์ทิ้งดีนะแกโยนลากไปกับพื้นหนึ่งถ้าแกโยนโด่งไปอย่างนี้แล้วเรียบร้อย
อืม อ๋อครับผม
เลย
ปู่สูนมากเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แกบอกว่า ขอกูอีกแล้ว รอบที่แล้วขอกูว่าจะ รอบนี้ยังไม่ได้ตัวรอบที่แล้วบนไว้ยังไม่แก้จะมาขอตัวใหม่อีกแล้วแกว่า
อืมครับ
แกก็เขียนถ้าพอคุยไปคุยมาแกเขียนให้ก็จริงอยู่แต่เขียนแกเหมือนแกไม่เต็มใจเขียนให้เหมือนแกอารมณ์ไม่ค่อยดี
อืม
อาจารย์ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่า โอ้ยไอ้ที่ให้นี่ มันจะออกไหมเนาะ
อืมครับเพราะปู่โมโหใช่ไหมอาจารย์
ปู่โมโหมากเลย
โอ้
อาจารย์ก็กลัวว่าเลขจะไม่เข้า
เคว้งอันขันน้ำมงน้ำมนต์เครื่องเซ่นอะไรกระจายหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็อยากมีศาลนะที่ใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง
อืม อืมครับ
เพราะว่า เวลาเขาไปจัดเครื่องเส้นเครื่องพิธีอะไรเขาจะ มีแต่เดินถือเครื่องเส้นมีแต่เลยศาลแกมีแต่เข้าไปเส้นตาสีตาจันเลยแล้วแกอยู่ข้างหน้าน่ะ
ครับ
เวลาคนถือเครื่องเส้นผ่านเดินผ่านศาลแกไม่ แล้วเขาไม่ได้ไหว้แกไม่ได้ไหว้อันนี้แกก็เหมือนกับ น้อยใจอยู่แต่ก่อนแล้ว
อืมครับผม
พออาจารย์บนว่าจะสร้างศาลยกศาลอะไรให้แกปุ๊บแกก็เลยดีใจว่าจะได้ศาลใหม่
ครับ
ศาลแกเป็นศาลที่ไม่ศาลเล็กๆตรงทางเข้าที่ปลวกขึ้นเยอะๆนะ
อ๋อครับครับศาลเล็กๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ที่ว่าขึ้นจอมปลวกขึ้นเต็มศาล
โอ้ ครับ
นั่นแหละศาลนั่นแหละ พออาจารย์บนแล้วพอแกให้มาเสร็จปุ๊บแล้วพอเราเนี่ย
อืมครับ
ก็ให้แม่แกซื้อเนาะแม่แกก็ไม่กล้าลงเยอะเพราะว่าเขาบอกไม่ให้เซ็น
ครับ ครับ
ให้ซื้อเงินสด
ครับ
ถ้าเซ็นเขาไม่ให้เซ็นทีเรื่องเงินสดมันก็มีไม่มากเนาะ ก็เลยซื้อได้ตัวละ30 30มันก็ทุนมันไม่พอสร้างไม่พอทำหรอกก็เลย
อืมครับ
ไหนๆไปแล้วก็ไปคุยขอเจรจาคุยกับแกก่อนแกก็บอกว่า เลขที่ให้มาเนี่ยแกให้มาก่อนเฉยๆ
ครับ
แต่ว่าต้องยกศาลสร้างศาลให้แก
อืม
ต้องยกศาลสร้างศาลให้แกก่อน
ครับ
หวยออกเนี้ย
ครับผม
ก่อนวันที่16แกต้องทำศาลให้แก
ครับ
เสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไรขอให้แต่ได้ลงมือทำ
อืมครับ
ถ้าก่อน 16นี้แล้วยังไม่ได้ลงมือทำอะไรให้แกเลยไม่ได้ยังไม่มีไม้มีเสามีอะไรไปตั้งให้แก
ครับ
แกจะเหยียบเลขให้เคลื่อนแกขู่ไว้อย่างนี้
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยยังไม่มั่นใจว่า เลขที่แกให้มาเนี่ย มันใช่มันไหม
อืมครับ
พอแกเล่นก่อนแกจะออกแกเล่นขู่ว่า พาวเฮดเดอร์คันว่าพาวเฮดกูสิเหยียบให้เคลื่อนเป็นไง
อืมครับ แกว่า
โอ้แกขู่ไม่ท่านี้เราก็ไม่สบายใจเนาะ
อืม ครับก็คือว่าเป็นภูมิอยู่ที่เป็นตาอยู่ที่สุรินทร์ แต่ที่อาจารย์ไปขอมาวันเนี้ยเป็นตาที่บุรีรัมย์ตาฟ้าผ่าของเรา
ใช่ ใช่
อืมครับผม
เราผมตากัน
อ๋อสุรินทร์ก็มีเลข32ตาฟ้าผ่าก็มีเลข32เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืมก็คือว่าต่างคนต่างมีเลข32
ใช่
ทั้งสองภูมิใช่ไหมอาจารย์
ทั้งสองภูมิ32ทั้งสองภูมิ
โอ้ นะครับ
แกมี35 32แกวงและเป็นเลขที่แกวงให้ด้วยว่าแกวงให้35
3532
32
ครับ
ไม่มีใครซื้อค่ะ
แกวงให้แค่2ตัวที่เหลือแกไม่ได้วงแกเขียนก็จริงแต่แกไม่ได้วง
ครับผม อืมครับผมแต่ว่าอาจารย์ก็เลยว่าไปขอตาฟ้าผ่ามาแล้วนะครับวันนี้
ใช่
อาจารย์คิดว่าภูมิตรงไหนเดียวกันระหว่างภูมิตาฟ้าผ่ากับตาที่อยู่สุรินทร์
พอๆกัน
พอๆกัน
เพราะว่าเท่าที่อาจารย์ลองสังเกตดูว่า ตาภูมิพระผากับตาที่สุรินทร์เนี่ย ตาศรีสุนทรแกชื่อปู่ศรีสุนทร
ปู่ศรีสุนทร
สมัยก่อนแกเป็นขุน
อ๋อครับ
ทั้งขุนศรีสุนทร
ครับ
ราชลักษณ์หรืออะไรนี่แหละขุนศรีสุนทรราชลักษณ์
ครับ
เป็น ดูแลเห็นเขาว่านะเท่าที่เข้าทรงประทับคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าแกเนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยแกคุม12ตำบลสมัยก่อนยังไม่มีอำเภอไม่มีอะไรเนาะ
อ๋อคงสองตำบล
เป็นหัวเมือง12ตำบล คุม12ตำบล มีวิชาอาคมหนังเหนียวคงทนฟันแทงไม่เข้าแหละนี้ สมัยก่อนมันมีโจร พอหน้าศึกสงครามเนี่ยพวกโจร โจรมันเยอะเนาะออกปล้นฆ่าชาวบ้านเยอะ
ครับ
ทีนี้แกเหมือนกับว่าจะไปปราบโจร
ครับ
ปราบอะไรเรามีสมาพักพวกมีลูกน้องมีทหารไปปราบแต่เหมือนกับว่าฝั่งที่เป็นโจรเนี่ยจะมีกำลังเยอะกว่า
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับว่าลูกน้องที่ไปเนี่ย แพ้ แล้วแกเนี่ยโดนโจรเนี่ย ลุมล้อม เขาสู้เขาจับ
ครับ
สุดท้ายแกสู้กำลังเขาไม่ไหวแกเลยโดนจับ
อืม
พอจับเสร็จเขาก็เลยเอาแกเนี่ยมัดใส่ก้อนหิน
ครับผม
โยนถ่วงลำห้วย
อ๋อ
โยนถ่วงลำห้วยให้ตายเพราะว่าฟันแทงไม่เข้า
ครับผม
ฟันแทงไม่เข้าตีไม่ตายเขาก็เลยใช้วิธีถ่วงน้ำให้แกตายแกก็เลยกลายเป็นผีเจ้าห้วยอยู่ตรงนี้ ลำห้วยที่อยู่หน้าศาลหลักกิโลเนี่ย
อ๋อ ครับอ๋อก็คือว่าแกอยู่ตรงนั้น
ยาวแบบแกจะ เป็นเจ้าห้วยอยู่ที่ห้วยเส้นนั้นแหละ
อ๋อครับ
แล้วแกจะอยู่เฝ้าเขาก็เลยเจ้าของนาก็คือ อาจารย์ยาเนาะ
ครับ
อาจารย์ยากับญาติพี่น้องเขาก็เลย เหมือนกับว่าเมื่อหลายปีก่อนมีเหมือนว่าไม่ค่อยสบายแล้วเข้าทรงเข้าอะไรเขาว่าให้ตั้งศาลตั้งอะไรแกก็เลยตั้งศาลเนี้ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้มาแต่ดั้งแต่เดิมละ ข้างๆกันก็จะมีศาลปู่ศาลเจ้านา
อ๋อ ครับ
ศาลเจ้านาศาลถ้าเราเขาเรียกผีตาแหกเนาะ
ครับ
ศาลผีตาแหกแล้วก็จะมีศาลเจ้าห้วยตั้งอยู่ข้างกันแต่ก่อนแล้วหลักกิโลแต่ก่อนจะอยู่ถนนถัดไปอีกประมาณ1
ครับ
กิโล
อ๋อ
ทีนี้พอเขาย้ายจากนั้นมาอยู่นี่ปุ๊บแล้วเขามาทำศาลใหญ่ศาลอะไรเสร็จแล้ว แกอยู่ตรงนี้มาก่อนนะแต่ก่อนนะเวลาคนผ่านก็เดินผ่านเลยผ่านเลยเครื่องเส้นได้หมูเห็ดเป็ดไก่เหล้าอะไรเขาก็เลยไปแต่ละกิโล
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีใครไหว้ไม่มีใครเส้นแกเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เลย เห็นว่าวันนั้นเนี่ยที่เจ้าคนจะรู้คุยด้วยกันเนี่ยอาจารย์ไปทำพิธีขอเนี่ยแหละ ขอเสร็จ สังเกตว่าอาจารย์พอขอปุ๊บ เลขมันจะลงแต้มหนึ่งตลอด มันไม่ค่อยเข้า ถือถ้าเข้าก็ไปเข้าลาวเข้าฮานอยไปนู่นแต่ถ้าหวยใหญ่ก็จะลงแต้มหนึ่ง
อืม
ตลอด อาจารย์ก็เลยไปนั่งทางในดูแล้วคุยกับแกปรากฏว่าแกก็เลยมาเข้าในสมาธิเนี่ยว่า กูไม่ให้ กูไม่ให้กูจะอันนี้แล้วก็เลยคุยกันตกลงก็เลยสรุปแต่นั้นมาเวลาอาจารย์ไปอาจารย์จะต้องไหว้แกก่อนทุกครั้ง
ครับ
ไหว้แกก่อนแล้วถึงไปไหว้ตาเสตาจัน มันขออนุญาตแกก่อนถ้าจัดเครื่องชุดเครื่องเส้นไปอาจารย์ก็ต้องจัดไป2
อืม
ชุดตลอด
อ๋อครับ
แล้ว เวลาที่อาจารย์ไปขอตาเสตาจันแต่จะไหว้แกก่อนตลอด และส่วนมาก เวลาไปไหว้ตาเสตาจันตาเสตาจันถามว่าบอกไหมตาเสตาจันก็จะบอกอยู่แต่ว่า สำหรับอาจารย์เองนะ สำหรับอาจารย์เองส่วนมากตาเสตาจันแกจะไม่ค่อยได้บอก แกจะเป็นปู่ศรีสุนทรเนี่ยเป็นคนบอกเอง
อ๋อครับ
แกบอกตาเสตาจันว่า คนอื่นมาขอให้คนอื่นไปก็ได้แต่คนนี้กูเดี๋ยว จัดการเอง วันนี้เดี๋ยวให้เองเพราะว่า
อืม
เป็นคนเดียวที่ ไหว้แกทุกครั้งที่ไปหา
ครับ ครับ
อาจารย์อื่นเข้าไปมีแต่เลยหลักเลยนี่เลย
อืมครับ
แล้วอาจารย์เป็นคนแนะนำให้คนที่ไปขอตาเสตาจันเนี่ยใครถ้าอยากได้โชคได้ลาภไปขอตาเสตาจันให้จุดไหว้ปู่ศรีสุนทรก่อน แล้วเหมือนกับว่าปู่ศรีสุนทรเนี่ยแกจะเอ็นดูอาจารย์เป็นพิเศษกว่าคนอื่น
อืม ครับผม
รู้แต่ว่าขอแกมา2 งวด3 งวดไป2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ยขอเข้า2 ครั้ง3 ครั้งนะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นเลขตัวเดียวกันกับของตาภูมิฟ้าผ่าอยู่แล้ว
อ้อครับ
อาจารย์ก็เลยไม่ได้เน้นเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เลขใกล้เคียงกันยังงวดก่อนนู้น62 ของแกก็มี62ของทางนี้มี62กับอะไรนะ62กับ65เนาะ
ครับผม
ของนู้นมีแค่62อย่างเดียว
แล้วงวดนี้มีตรงไหมอาจารย์
มีตรงอยู่ก็คือ59
59เอานะครับท่านผู้ชม59ตรงกันกับของปู่ศรีสุนทรนะครับ
ส่วนเลขทูปที่จุดที่ศาลแกเนี่ยมัน257
257อันนี้ที่ไหนอาจารย์สุรินทร์
สุรินทร์ก็จะมีตรงกันอยู่27กับ
ครับ
59
แต่อันนี้เป็นของภูมิตาฟ้าผ่าเนาะอาจารย์เนาะก็คือว่าท่านผู้ชมก็ต้องแยกแยะนะครับของตาฟ้าผ่ากับปู่ศรีสุนทร
ใช่
นะครับ
นี่ปู่ศรีสุนทรนี่เลขยังไม่นิ่ง เลขยังไม่นิ่งเพราะแกบอกว่า
อืม
อาจารย์จะต้องไปลงมือ เริ่มทำศาลให้แกก่อนไม่ได้อะไรได้แต่ไม้ได้แต่อะไรไปกองไว้ตักปักหลักตักปักอะไรหน่อยก็ยังดีแกว่า พอให้แกเห็นว่าเราเนี่ย
อืมครับ
มีเจตนาว่าจะทำให้แกจริงไม่ได้บิดเบี้ยวไม่ได้บิดพลิ้วแก
อ๋อครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นแกจะเหยียบเลขให้เคลื่อนแกว่าอย่างนี้
อ๋อครับอาจารย์
อาจารย์ก็เลยไม่มั่นใจกลัวว่าเลขมันจะเคลื่อน
อืม
ถามว่าทำไมถึงคิดว่าเลขจะเคลื่อนเพราะอาจารย์จะไม่มีทุนไปทำให้แก
อืมครับผมก็ไม่มั่นใจ
น่าจะ หาทุนไม่ทันแน่ๆนี่ก็วันที่เท่าไหร่แล้วมีทุนอยู่500-600ติดตัวยังไงก็ไม่ทันแน่ๆ
อืม ครับผม อืมนะครับแต่ว่าของตาฟ้าผ่านี่ก็ คิดอาจารย์คิดว่านิ่งหรือยังครับอาจารย์หรือว่ายังไม่นิ่ง
คิดว่านิ่งแล้วของตาภูมิพระผาคิดว่านิ่งแล้ว
อืมครับผม
เพราะของตาภูมิพระผาบอกขอก่อนเดี๋ยวอาจารย์เกี่ยวข้าวเสร็จขายข้าวเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยเอา ปูนมาเทให้แกไม่ต้องเทหนาเทพอให้พ้นปลวกเฉยๆเพราะตอนนี้ปลวกขึ้นศาลแกอาจารย์เลยอยากเทพื้นรองฐานและยกศาลท่านขึ้นตั้งไว้บนแท่นปูนอีกทีหนึ่ง
อื มครับครับผม
มันจะได้พ้นปลวก
ครับ
วันนี้คุยกับเจ้าของนาแกก็คุยอยู่
ครับครับ
ว่าจะเอาปูนเอาอะไรมาเทแกบอกแกเลยตกลงกันว่า ถ้า FC ช่วยมาก็ได้แต่ถ้าไม่มี FC ช่วยจริงๆก็เกี่ยวข้าวขายข้าวเสร็จก็อาจจะออกช่วยกันคนละพัน
อืมครับ
พอได้ปูนได้อะไรมาเท
อาครับก็ให้ตาเนี่ยดลบันดาลให้แนวทางที่อาจารย์ให้มาที่ของมาได้ให้มันเข้า3ตัว2ตัวเนาะ
มีตัวไหนบ้างคะอาจารย์
ใช่
เดี๋ยวอ่านให้ท่านผู้ชมฟังก็ได้ค่ะ
ยกเลยก็ได้ ยก
529
ค่ะ
237
ค่ะ
6362
ครับ
9392
อืมครับ ตรงกันกับของตามี529 ใช่ไหมครับอาจารย์
59 59กับ27
อ๋อครับครับ
27นี่ตรงกับเลขทูป
อ๋อ27ตรงกับเลขธูป
ใช่ เลขทูปมัน572
ครับ
เลขทูปศาล ตาเนี่ยมัน572 แต่5ตัวนี้ก็ไอ้2ตัวนี้ก็ คิดว่าชัดแหละเพราะว่าหัวมันแหลมปกติถ้าอย่างรอบที่แล้วเนี่ย หัวเลข5มันจะเป็นหัวเลข2มันจะเป็นบักหน่อยหนึ่ง
ครับ
เราเลยไม่มั่นใจว่าเป็น5หรือ2
ครับผม
แต่รอบนี้มันหัวแหลมๆน่าจะเป็น2นั่นแหละ
ครับ อาจารย์ยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับผมแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะอันนี้ไปขอตา ฟ้าผ่ามานะครับผม อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอาจารย์นี่จะขออยู่สองภูมิเนาะ กับตาที่อยู่สุรินทร์กับตาที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ
ค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชม
อาจารย์นี่คือไปขอมาก่อนที่แอดมินจะมาถึงนะครับ
เจ้าของนาเขาจะเซ่นไหว้ก็เลยไปกระทันหันเลยนัดแอดมินไม่ทัน
ครับ
พอเขาโทรมาตามปุ๊บก็ไปเลย
ครับผมก็อย่างงี้เนาะอาจารย์เนาะก็คือว่าได้ตัวเลขมาแล้วถึงเอามาฝากแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม นะครับผมก็คือว่า
ใช่
ท่านผู้ชมเปิดมาปั๊บก็คือว่าจะได้ตัวเลขเลยเนาะ นะครับ ถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภกับตาเนาะก็ตาเนี่ยอาจารย์เนี่ยอยากจะเทปูน ให้ตาเนาะเพราะว่าปลวกเนี่ยมันขึ้นแล้ว
ปลวกเริ่มขึ้นแล้ว
ครับผมเนาะตาจะได้
ก็เผื่อจะมีที่นั่งเวลา คนเขามาไหว้มาอะไรแกก็จะได้เพราะมีคนมาไหว้เรื่อยอยู่ในเขตหมู่บ้านใกล้กันนะเขามาไหว้ขอแกเรื่อยเหมือนกันเขาก็ได้เรื่อยของแกนะของ
อืมครับ อืม อ๋อครับ
เขานะ
ครับผม
แต่ส่วนมากเขาจะเป็นเลขฝันมาไหว้เสร็จแล้วกลับไปฝัน
ครับ อ๋อตาไปเข้าฝันอย่างนี้
ใช่
แล้วคุณแม่ได้ฝันไหมอาจารย์
คุณแม่ ฝันไหมคุณแม่
ฝันก็จำไม่ได้หรอก
ฝันยังจำไม่ค่อยได้เพราะว่ายังไม่ได้ไปไหว้แกเพิ่งไปไหว้วันนี้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าจะฝันน่าจะฝันคืนนี้หรือไม่ก็วันคืนวันหวยออก
อืม ครับครับผม
ส่วนมากก็จะฝันอย่างนั้น
ครับยังไงก็เดี๋ยวรอตามแนวทางคุณแม่ด้วยก็ได้เนาะโค้งสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็ได้แนวทางของอาจารย์มาแล้วนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์น้อยขอตาฟ้าผ่ามาแล้วนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ